กว่าตัวที่เหลือชัดเจน นะครับโดดเด่นกว่าตัวที่เหลือชัดเจนกรรมการก็มาพิจารณาอัตลักษณ์แล้ว พอๆกัน อัตลักษณ์คำว่าพอๆกันผมหมายความว่าตัวนี้นะครับค่อนข้างจะชัดด้วยใบหน้าเห็นไหมครับจุดเขาน่าจะดูใหญ่ ดูมองไกลๆท่านมองไกลๆท่านเห็นจุด แต่ตัวนี้ค่อนข้างจุดเล็กมองไกลๆอาจจะไม่เห็นแต่เขามีนะครับเนี่ยบางทีเคราหรืออะไรมันบังมีครบ นะครับดูช่วงคอ พอตัวนี้มีสองอ่องแต่บาง พอขนบางปุ๊บมองไกลๆมันก็จางแต่ตัวนี้ชัด แต่ด้วยอัตลักษณ์พอเปรียบเทียบกัน330ท่านเห็นกำไลข้อขาเขาไหมครับ กำไลข้อขาคือขนสีดำๆเนี่ยที่อยู่ตรงข้อขาเขามีครบเลย แต่ตัวนี้ไม่มีเห็นไหมครับอัตลักษณ์มันก็จะได้เปรียบเสียเปรียบกัน ตามที่ผมนำเรียนนะครับ อัตลักษณ์ไม่มีผลสองตัวคือเสมอกันพูดง่ายๆไม่มีใครแพ้ใครชนะคราวนี้เรามาดูโครงร่างร่างกาย330จะมีโครงร่างร่างกายความสูงท้ายที่ค่อนข้างมากกว่า นะครับผมโดยเด่นทางท้ายการยืนของขาหน้าโอเคเนื้อหน้าอกไหล่โอเคมากนะครับ ท้ายเนี่ย330จะสูงกว่า ปุ่มกระดูกสะโพก จุดนี้ถึงจุดนี้ค่อนข้างจะกว้างกว่า การมีปุ่มกระดูกสะโพกที่กว้างเนี่ยพอการพัฒนากล้ามเนื้อเนี่ยครับพอเราเลี้ยงสมบูรณ์ใช้คำว่าอะไรน้ำเลี้ยงดีใช่ไหม เนื้อมันก็จะมาปิดตรงนี้เต็ม จะเห็นว่าพอกว้างเนี่ยจะได้เปรียบเนื้อตรงนี้มี ตัวนี้ค่อนข้างจะแคบกว่าเล็กน้อย นะครับแต่การพัฒนากล้ามเนื้อมา บริเวณสะโพกนี่พอๆกัน นะครับพอมาดูซอกขาด้านในนะครับตัวนี้จะ เนื่องจากพอกว้างตรงนี้มันน้อยเนี่ยการพัฒนากล้ามเนื้อตรงนี้มาซอกขาด้านในมันก็จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อได้น้อยกว่าเนาะ อันนี้ก็จะมีกล้ามเนื้อได้สูงนะครับเยอะกว่าดูเยอะกว่ากลมกลึงกว่า ดังที่นำเรียนด้วยอัตลักษณ์ด้วยเสมอกันแล้วแต่ด้วยความสูงของโครงร่างร่างกาย330ที่มาดีกว่านะครับกล้ามเนื้อสะโพกก็ดีกว่าเล็กน้อย ลักษณะเมื่อกี้พิธีกรบอกกรรมการตัวผู้นี่ดูถึงอวัยวะเพศด้วย ไข่ทั้งสองตัวนี้โอเค นะครับไม่บิดไม่เป็นไข่บิดไม่เป็นไข่ทับกัน องศาของลึงก็ได้ขนาดเหมือนกัน ด้วย330ที่มาโครงร่างดีกว่า นะครับสะโพกสูงกว่าเนื้อกล้ามเนื้อสะโพกที่ดีกว่าเล็กน้อยกรรมการจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ครับ ให้หมายเลข330ที่1ครับ332ได้ลำดับที่2ครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์กุลพัฒน์โพธิกนิษฐ์นะครับสำหรับผลการตัดสินนะครับ
เจ้ามหาสมุทรได้ที่สองครับ ตอนนี้
ควายรุ่นเพศผู้นะครับ ควายดำควายที่ได้รางวัลชนะเลิศคือควายหมายเลข 330 ครับ 5 ดาวจากบุญสมพงษ์ฟาร์มจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับและควายที่ได้ลำดับที่2นะครับได้แก่ควายหมายเลข332นะครับชื่อมหาสมุทรนะครับจากทางวิวทิวทัศน์ฟาร์มควายงามนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ควายที่ได้อันดับที่ 3 นะครับ คือควายหมายเลข 333 สอนราม จากพรวัชรีควายไทยจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับขอบคุณครับ